ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่ลีกันจดเศร้านะครับ วันนี้นะครับ พาพี่น้องมาชมนะครับมาดูบรรยากาศการ เข้าเวรยามนะครับที่ศูนย์พักคอยตำบลกะหวัน ศูนย์พักคอยตำบลกะหวันนะครับจัดตั้งขึ้นโดย ตำบลกะหวันนะครับมีเทศบาลตำบลกะหวันนะครับเป็น เจ้าภาพที่ ร่วมกันจัดตั้งขึ้นร่วมกับทางท้องที่นะครับ ท้องที่ในเขตพื้นที่ตำบลกะหวันนะครับซึ่ง วันนี้นะครับดู บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับวันนี้ มาเข้าเวรยามนะครับอปพร3นายนะครับอปพร3นาย มีผู้ที่มาอยู่ในศูนย์พักคอยณวันนี้นะครับ จำนวน58คนนะครับ จำนวน58คน เป็นหญิง27นะครับเป็นชาย32นะครับแล้วก็ส่งโรงพยาบาล ศรีสะเกษ1นะครับก็เหลืออยู่58นะครับณเวลานี้ ซึ่ง ก็จะมีอปพลนะครับมา ดูแลนะครับในช่วง ผัดที่1ก็เริ่มจาก6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับก็คือ6 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ส่วนผัดที่2นะครับผมเองได้มาอยู่ผัดที่2นะครับก็คือ ช่วง 18 นาฬิกา ถึง 6 นาฬิกาของวันที่9นะครับ ศูนย์พักคอยตรงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ ถนนสาย24นะครับ ใกล้กับ บ้านละหารหมู่3นะครับ เป็น ศูนย์ฝึกอาชีพ เก่าของอบต.กะหวันนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นนะครับผมเอง เป็นประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลกะหวัน ได้ อนุมัติในการสร้าง อาคารตรงนี้ขึ้นให้พี่น้องได้ ฝึกอาชีพเย็บจักรเย็บถุงมือในช่วงนั้น พอตอนหลังมาก็ ก็ไม่มีงานจะทำก็เลยปล่อยให้เป็น อาคารร้างนะครับ ก็เลยมาปรับปรุง อาคารตรงนี้เป็น ศูนย์พักคอย มีทั้งหมดจำนวน 66 เตียงนะครับ 66 เตียง ที่ ท่านนายก นำชัยปิติคุณหารนะครับ ท่าน ได้พาทั้ง ท้องถิ่นและท้องที่นะครับ ร่วมกันทำเตียงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับส่วนมากก็จะเป็นผู้ป่วยจาก กรุงเทพนะครับ จากปทุมธานีบ้างกรุงเทพบ้างนะครับ แล้วก็มี ตำบลอื่นมาฝากคนป่วยเอาไว้ก็มีนะครับ ในช่วงนี้ นะครับช่วยเหลืออะไรกันได้ก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ ซึ่ง เราก็ รู้ดีนะครับว่า โควิด -19 นะครับยังจะอยู่กับเราไปอีกนานนะครับ ดูบรรยากาศค่ำคืนนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ผู้ป่วยได้ นอนพักผ่อนกันแล้วนะครับ ส่วนคนเข้าเวรก็ต้องดูแลกันต่อไปนะครับ ครับก็มาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงตอนเช้าในวันนี้ ของวันที่ 9 สิงหาคมนะครับ ขณะที่ถ่ายทำ คลิป อยู่นี้นะครับก็ เป็นช่วงเช้านะครับเป็นช่วงเช้า เวลาก็ประมาณ 5:30 น.นะครับ ซึ่งก็ต้องรออีกผลัดที่ 1ของวันที่ 9 เข้ามาเปลี่ยนในช่วง 6 โมงนะครับ ผลัดที่ 2 ของวันที่ 8 ถึงจะ กลับบ้านได้นะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ยังไม่มี ผู้ที่ จะ เข้าเวร ต่อมานะครับซึ่ง ก็จะมาต่อในช่วง 6 นาฬิกานะครับในช่วง 6 นาฬิกาของผลัดที่ 1 วันที่ 9 ก็เลยให้พี่น้องชม นะครับบรรยากาศตอนเช้าๆ ของศูนย์พักคอยตำบลกะหวัน นะครับ อยู่ใกล้ทางรถครับเสียงรถก็เลยดังสักนิดหนึ่งนะครับ เสียงรถ ที่ สาย 24นะครับซึ่งเป็นถนนสาย โชคชัยเดชอุดมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ กับทีมงานทั้ง3คนก็ขอ ลาพี่น้องนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องครับ